ก็เป็นอีกเกมที่ที่ถือว่าพวกเราก็ทำทำได้ดีนะคะ เพราะว่าก็แอบเสียดายอยู่ที่มันมาผิดพลาดช่วงท้ายนิดหน่อยเนาะกับกับเซตสี่ที่เราอาจจะมีแบบหลุดไปในช่วงบางจังหวะ
ใช่ใช่
มันก็เลยแบบทำให้โมเมนตัมเกมไปไปทางเซตเซตสี่ที่มันไปฝั่งเขาก็
อือหือ
แต่ว่าเซตห้าพวกเราก็ถือว่ากลับมาทำได้เนาะ
ใช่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 
อาจจะด้วยความที่มันมันเป็นเกมถือว่าเป็นเกมที่หนักอีกเกมหนึ่งมันก็เลยทำให้อาจจะมีมียังไงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหรอเออมีมีเหนื่อยบ้างมันก็เลย อืมถือว่าพวกเราได้ทำดีที่สุดแล้วนะก็ขอบ
มันเป็นสองเกมติดที่เห็นว่าพวกเราทุกคนเล่นกันด้วยจิตใจมากกว่าด้วยอ่ะมันมันจะบ่งบอกอะไรถึง
อืม
รอบต่อไปไหม
หนูว่ายิ่งเราเกตเอ่อเล่นกันมากเท่าไหร่คือเราสามารถ รู้ใจกันมากขึ้นเกมรับของเราคือค่อนข้างเหนียวมากหนูว่าแมตช์ต่อไปเราก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกค่ะหวังว่าพวกเราจะสู้กันเต็มที่เหมือนแมตช์นี้ค่ะ
อืม ใช่ก็ก็อย่างที่บิมบอกว่าระบบทีมหรือว่าทุกอย่างทั้งเกมบล็อกเกม defense มันมันดีขึ้นเรื่อยๆในในระในเอ่อในระบบของทีมเราค่ะเชื่อว่าในอีกเกมต่อไปมันมันน่าจะ ดีขึ้นมากกว่านี้จังหวะทั้งทุกทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้าเลือกได้ญี่ปุ่นเซอร์เบีย
หนูสำหรับหนูได้หมดเลยค่ะหนูแค่ อยากทำให้แบบทีมเราพัฒนาขึ้นหนูว่าเราสู้ได้ทั้งสองทีม
อืม ใช่ใครก็ได้ค่ะมาเลยค่ะ <laughs> นะถือว่าตอนนี้ทีมเราค่อนข้างที่จะดีเนาะหนูว่าทุกอย่างมันครบเครื่องใช่อยากจะให้ทีมเราคีประดับความตื่นตัวระบบทีมของเราให้ต่อไปที่จะเจอใครก็ได้หนูเชื่อว่าเราเล่นสามารถเล่นได้ค่ะ
ใช่หนูว่ามาดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สำหรับหนูหนูมองว่าเป็นเกมที่มันแบบมากๆอ่ะมันเหมือนทุกคนได้เฮเฮเฮกันในในทุกๆแต้มเลยก็ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสนานค่ะถึงแม้ว่าอ่าทีมเราไม่สิตัวหนูเองอาจอาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามทำอย่างอื่นให้ช่วยทีมได้ได้ได้มากที่สุดก็ ถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็เป็นบทเรียนให้เราที่ดีค่ะเรื่องอาการบาดเจ็บก็ที่จริงก็ไม่ได้มีบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมค่ะแต่แต่มันเหมือนกับแบบว่าไอ้ไอ้ตัวที่ล็อกอะมันมันมันหลุดมันโดนเหงื่อแล้วมันหลุดอะไรค่ะก็ก็เลยต้องไป ทำใหม่ <laughs> ถ้าพูดตรงๆก็เจอใครก็ได้ค่ะแต่ว่าอยากให้ เขาเรียกว่าไงเราอะต้องรีบเร่งกับฟื้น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 ฟูตัวเองกลับมาให้เร็วค่ะ
ก็หนูรู้สึกว่าถึงถึงถึงแม้เราจะไม่ได้ชัยชนะอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าวันนี้ทุกคนมี energy แล้วก็ เป็นทีมเวิร์กทีมหนึ่งเลยค่ะที่ที่เราเหมือนเราประชุมกันมาแล้วว่าวันนี้คือถ้าชนะก็คือกำไรของเรา ก็ก็ถือว่าวันนี้หนูก็พอใจในในทีมภาพรวมค่ะแต่ก็กับฝีมือตัวเองยังไม่ค่อยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบใจร้อนเพราะว่าอยากจะได้อยากจะทำให้ได้หนูยังไม่ค่อยพอใจในฟอร์มการเล่นของตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะเอ่อคือภาพรวมในทีมตอนนี้หนูคิดว่า เจอเจอใครก็ได้ค่ะเพราะว่าทีมเราอย่างที่บอกค่ะว่าเราต้องเน้นทีมเราก่อนคือเราไม่ได้ประมาทคู่ต่อสู้ค่ะแต่เราก็คิดว่าเราก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักค่ะเพราะว่าต่อไปเราก็จะเจอหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยหนูคิดว่า ไม่ไม่ได้กลัวใครหรือว่าไม่ได้ประมาทใครค่ะเรา เราเราซ้อมในเราซ้อมเราเล่นในระบบของเราหนูคิดว่าทีมเราก็สามารถเจอใครก็ได้ค่ะ
เกมในวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่มีคุณค่าแล้วก็มีความหมายกับพวกเรานะครับในในทุกมิติเลยนะครับผมต้องชื่นชมนักกีฬาทุกคนสำหรับความทุ่มเทและความพยายามนะครับแล้วก็ แสดงความชื่นชมกับนักกีฬาทีมเนเธอร์แลนด์ด้วยที่สามารถเอาชนะเราได้นะครับเป็นเป็นเกมที่สูสีมากนะผมเชื่อว่าในเกมครั้งนี้เนี่ย เด็กๆเยาวชนหรือว่าโค้ชโค้ชได้มาศึกษาได้ดูเกมเนี่ยเรามีอะไรเยอะในในเกมการแข่งขันครั้งนี้ได้เรียนรู้เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทีมที่แข็งแกร่งในระดับโลกทีมเนเธอร์แลนด์เนี่ยเรา ชัดเจนก็คือเขามีการเสิร์ฟที่ดีมากนะครับแล้วก็มีการสกัดกั้นที่ดีมากใหญ่มากตีตีผ่านบล็อกเขาเนี่ยยากลำบากนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตบบอลนะการลุกเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงมันทำให้การสกัดกั้นของเราเนี่ยยากลำบากแล้วก็การรับตบเนี่ยไม่ง่ายรูปแบบการเล่นของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาเล่นเร็วครับเขาเล่นเร็วมากงั้นการสกัดกั้นของเราเนี่ยไม่ง่ายเลยในการที่จะไปสกัดกั้นเขาในแต่ละลูกนะครับเราก็ต้อง ทำเกมของเราให้ดีนะครับในในการแข่งขันในครั้งนี้มีข้อดีของเราหลายอย่างซึ่งเราต้องรักษาไว้แล้วก็ยังมีจุดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะเกมหน้าด้วยนะครับตอนนี้ในเรื่องของเทคนิคและยุทธวิธีเนี่ยคิดว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับแต่ว่าการจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกีฬานะครับแล้วก็ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งในวันนี้คือเราได้ใช้ผู้เล่นสำรองเนี่ยค่อนข้างเยอะในโดยเฉพาะเซตที่สี่นะครับมันก็ได้เห็นว่าผู้เล่นสำรองของเราที่มีอยู่ในเซตที่สี่เนี่ยมันสามารถที่จะต่อกรกับ ทีมระดับนี้ได้หรือเปล่าก็เห็นได้ชัดว่าเขาแข็งแกร่งมากเรายังยังไม่สามารถที่จะทำได้ดีวันนี้สำหรับสำหรับชุดสำรองนะครับแต่ผู้เล่นตัวจริงก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากแล้วก็ การเล่นผสมกันระหว่างน้องๆกับพี่ๆก็เริ่มทำได้ดีขึ้นนะผมคิดว่าไอ้ความมั่นใจต่างๆเหล่านี้ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องรักษาไว้แล้วก็ความสำเร็จที่เราทำได้คงจะต้องรักษาไว้เพื่อที่จะทำเกมต่อไปใน ใช่ในแมตช์ต่อไปในที่จะเจอญี่ปุ่นหรือว่าเจอเซอร์เบียเรายังไม่ทราบต้องดูว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงก่อนนะครับ